ที่นี่คือร้านต้าเจียห่าวร้านอาหารเช้าสไตล์จีนโบราณในมหาชัยที่เราอยากให้ mass มาก เพราะมีทั้งติ่มซำสดข้าวต้มไข่กระทะและน้ำชงสไตล์โบราณ ตัวร้านจะอยู่บนถนนท่าปง ตกแต่งสไตล์จีนวินเทจคล้ายโรงเตี๊ยม ได้ยินชื่อเสียงมานานแต่เพิ่งได้มาทานสักที ติ่มซำราคาเริ่มต้นเพียงเข่งละ ยี่สิบห้า บาท น้ำชงประเภทโกปีใดๆก็เริ่มต้นเพียงแค่ ยี่สิบห้า นี่สิทั้งถูกทั้งดีแทบจะเป็นร้านอาหารเช้าสไตล์จีนหนึ่งเดียวในสมุทรสาคร ก่อนเริ่มมื้อเช้าเขาก็มีชาจีนให้ได้ล้างปาก ส่วนมื้อเช้าที่เราสั่งมาก็นี่เลยครับอลังการงานสร้าง และนี่คือโกปีเซ็ตในราคา หกสิบ บาท และเราโคตร love ชาเนสที่ร้านนี้เลย หอมหวานมัน ส่วนติ่มซำก็มีให้เลือกหลากหลายหน้า มื้อเช้าใครอยากกินแบบสบายท้องหรือกินแบบจัดหนักร้านต้าเตี้ยห่าวก็มีครบเปาไข่เค็มลาวาทอดกระเด็ดมีติ่มซำแล้วจะขาดบากุเตได้ไง และนี่อีกหนึ่งทีเด็ดข้าวต้มต้าเจียห่าวสูตรเฉพาะของทางร้านก๋วยเตี๋ยวเข่งทางร้านก็มีเมนูนี้หาทานยากมาก มันจะ feel feel ก๋วยเตี๋ยวหลอดโบราณ เมนูไข่กระทะหรือชุดข้าวต้มกุยก็มีอันนี้แม่เราชอบมาก เมนูขนมปังปิ้งและของหวานใดๆก็เลิศโดยเฉพาะปาท่องโก๋ที่ทางร้านใช้วิธีย่างจนกรอบข้างในไม่มัน โดยร้านต้าเตี้ยห่าวจะเปิดทุกวันตั้งแต่เวลาหกโมงครึ่งจนถึงบ่ายสองพอนกที่ตื่นเช้าคือนกที่ได้กินต้าเจียห่าวกันนะครับ